มีคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยรายงานสถานการณ์เข้ามาครับพี่ต้นบอกว่าตัวเมืองยังคงท่วมอ่วมหนักเลยเพราะว่า
ฮะ ท่านอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่น้ำทะลักเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับหลังจากน้ำปิงเพิ่มระดับสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับแต่ชวนไปดูนาทีระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวานนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นช่วงที่กระแสน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ไหลแรงจนไปซัดบริเวณจุดที่เป็นสะพานท่อส่งน้ำประปาปรากฏว่าแรงดันของน้ำซัดสะพานจุดนี้พังถล่มต่อหน้าต่อตาแล้วก็ไหลไปตามกระแสน้ำครับ
ไปแล้วครับไปแล้วระวังเนอะสายไฟนะ ระวังเนอะสายไฟนะ
นี่เป็นนาทีที่กระแสน้ำนะครับซัดสะพานท่อส่งน้ำประปาพี่ต้น
โอ้ย เฮ้ย นึกออก
โครงสร้างเป็นปูนใช่ไหม
มันจะค่อมข้ามตามสะพานไป
แต่ดูกระแสน้ำก่อนฮะน้ำไหลเชี่ยวกรากขนาดนี้
โอ้ยนี่ยวงเลยเหรอ
ใช่หอบเอาไปทั้งหมดเลยต่อหน้าต่อตาครับจุดนี้พอสะพานพังถล่มลงไปก็ไหลไปตามกระแสน้ำเลยนะครับท่อส่งน้ำประปาจุดนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อเพื่อจะส่งน้ำไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตสลวงหลังจากเกิดเหตุเนี่ยท่อประปาไม่เหลือแล้วอะชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงไม่มีน้ำใช้เลยครับเพราะว่าท่อเสียหายไปคลิปนี้ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ช่วงบ่ายวานนี้เชื่อไหมพออัปโหลดลงไปในโลกออนไลน์คนเข้าไปดูเป็นแสนเลยเพราะไม่คิดว่ากระแสน้ำจะสร้างความเสียหายได้หนักขนาดนี้ท่อส่งน้ำประปาเขาสร้างเนี่ยแน่นหนานะครับคุณผู้ชมแต่กลายเป็นว่าก็ยังต้านทานกระแสน้ำเอาไม่อยู่ชาวบ้านก็เลยพากันผวาว่าแล้วบ้านฉันจะรอดไหมโอ้โหตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนไปตามๆกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยแม่โจ้ระดมกำลังไปช่วยเหลือนะครับไปช่วยเหลือจุดไหนมีคนมีสัตว์ประสบภัยอยู่ก็ต้องไปช่วยอพยพออกมาปรากฏว่าจุดนี้ไปช่วยทั้งคนทั้งหมูแล้วหมูเป็นสัตว์ขี้ตกใจอพยพทีไรน้องก็กรี๊ดเสียงดังสนั่นเลยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วระวังเนอะสายไฟนะ ไปแล้วครับไปแล้วระวังเนอะสายไฟนะ
โอ้ถ้าตัวเล็กๆยังพออุ้มได้
อา นี่มันไม่ยอมปลามันเนี่ยมันกลัว
มัน ขี้ตกใจ กลัวเนี่ยเจ้าหน้าที่ช่วยกัน
หมูป่าป่ะเนี่ย
หมูหลุมพี่ต้น
หมูเลยนะฮะ
หมูหลุมเป็นสายพันธุ์ของน้องหมู ช่วยจากฟาร์มหมูหลุมนะครับโดยน้องหมูสายพันธุ์หมูหลุม
โอ้ ดูมันดิ้นจนพี่เขาสั่นเลยว่ะ
แล้วดูเสียงร้องเขายังกระโดนเชือดนะฮะนี่เขาไม่รู้ไงว่าเรากำลังช่วยเหลือเขาอยู่นะครับก็ตกใจแต่บางคนบอกว่าตัวเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าหมูเด้งเพราะว่าน้องเด้งได้แล้วน้องเป็นหมูของจริงส่วนที่เขาเขียวน่ะเป็นฮิปโป
อ๋อ เป็นฉายา
อันนั้นเป็นชื่อเขาแต่เนี้ยหมูของจริงนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแม่โจ้หลายสิบนายลงพื้นที่ไปอพยพหมูหลุมกับลูกหมูหลุมเนี่ยออกจากฟาร์มในพื้นที่บ้านดงป่าลันหมู่3ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงของจังหวัดเชียงใหม่โอ้โหกว่าจะอพยพน้องๆออกมาได้ทุลักทุเลพอสมควรนะเพราะว่าน้องหมูเนี่ยบางตัวก็ดิ้นบางตัวก็เด้งกลัวจะตกน้ำลงไปแล้วส่งเสียงกรี๊ดตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะตัวแม่เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นตัวใหญ่ๆเอาขึ้นไปแล้วดีดทีหนึ่งเจ้าหน้าที่ตัวแทบปลิวอ่ะอันนี้คือตัวแม่พันธุ์ฮะโอ้โหแล้วร้องเสียงดังมากเพราะน้องขี้ตกใจนะครับอ้าวชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกัน
อพยพคนจากบ้านดงป่าลันครับ แจ้งว่าติดภายใน
นอกเหนือจากอพยพหมูเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไปช่วยชาวบ้านบางส่วนติดอยู่บนหลังคาบ้านคือหนีไม่รู้จะหนียังไงแล้วอ่ะหนีขึ้นแค่ขึ้นขื่อแล้วตอนนี้ก็คือพอท่วมบ้านทั้งหลังเหลือแค่หลังคาแล้วปีนไปอยู่บนหลังคาเจ้าหน้าที่ก็เอาเรือออกไปให้การช่วยเหลือนะครับเป็นบ้านที่ปลูกอยู่บริเวณริมน้ำปิงมี5คนติดอยู่ก็สามารถช่วยทั้งคนทั้งหมูกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ